โอ้ เพื่อนๆ มาต่อคลิปกันครับ โทรศัพท์มันน็อกครับเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างๆ นี้ เดี๋ยวเราจะต่อคลิปให้เพื่อนๆ นี่บรรยากาศ บรรยากาศตี้รีสอร์ทแถวๆ นี้ก็อยู่แถวๆ ใกล้ๆ วัดแช่แห้งนะ ใกล้ติดกับวัดแช่แห้งนะเพื่อนๆ หาง่ายครับ ก็เลยจากวัดแช่แห้งมาไม่ถึงกิโลเมตร ประมาณ 200 เมตรได้นะครับ นี่บรรยากาศตรงนี้ผมชอบ มีน้ำนะเพื่อน มีน้ำ มีอย่างเพื่อนๆ เนี่ย มีน้ำ มีอะไรผมชอบครับเนี่ย แล้วก็มีนี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมนะเพื่อนๆ ดูครับ สวนนี้มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็ประมาณ 100 กว่าต้นประมาณนี้ครับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆ ก็ เพื่อนของผมก็กำลังปั้มกันอยู่นะครับ ปีนี้ออกลูกเยอะครับเพื่อนๆ เอามาชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะกินอาหารการกินกันครับ รีสอร์ทของเราวันนี้อยู่คนเดียวครับ แต่ผมชอบอยู่คนเดียวนี่ก็ดีครับเพื่อนๆ อยู่กับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้นะครับ มีน้ำ มีต้นไม้ร่มรื่นนะเพื่อนๆ เนี่ยดูบรรยากาศครับเนี่ยครับ วันนี้ผมก็มาทำความสะอาดครับ เพื่อจะ เพื่อนๆ คงจะมากินปีใหม่ตรงนี้นะเพื่อนๆ นี่ครับ เราจะย่างกันครับ ถ่านเนี่ยผมซื้อมาเขาว่าถ่านไม้อะไรอะ ถ่านไม้แดงเลยเพื่อนๆ เขาว่าถ่านไม้อะไรอะ ไม้มะขาม ไม้ลำไยอะ ไม่น่าใช่นะ คงไม้ทั่วไปผมว่านะ ดูมันใส่เข้าไปแล้วมันสีมันไม่แดงนะเพื่อนๆ ดู มันฝ่อๆ ไงไม่รู้ครับเนี่ย ดูครับ ความร้อนก็เนยๆ เนยๆ เนยๆ ครับ มันติดไม่แรงนะเพื่อน ไม่รู้เป็นไม้อะไร <laughs> เดี๋ยวเรา ถ้าพักคลิปนานไม่ได้เพื่อนๆ โทรศัพท์มันตัดนะเพื่อนๆ ไม่รู้เป็นไง ต่อคลิปไปเลยครับ ผมกลัวโทรศัพท์มันดับนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะไปล้างมือตรงนั้น น้ำใสปิ๊งนะครับเพื่อนๆ ดูน้ำใส ใสปิ๊งเลยนะ ดูครับ ดูบรรยากาศนะครับ ช่วงนี้เขาเรียก ช่วงนี้แผ่นดินเขาคายน้ำนะครับ ช่วงนี้เดือนนี้นะครับ เพราะเขา ถ้าเขาไม่คายน้ำ เขาก็ เดี๋ยวเขาจะเก็บน้ำไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นบนภูเขาตรงนู้นนะครับ ฝนตกลงมาช่วงนี้เขาจะคายน้ำ น้ำมัน อันนี้ที่ลุ่มต่ำน้ำจะเยอะนะเพื่อนๆ นะ แต่ไม่ถึงกับ แต่ฝนตกไม่ท่วมนะ มันมีระบายน้ำออกไปโน่นนะครับ ออกไปทางทิศใต้นะครับเพื่อนๆ เราก็ย่าง น่าจะสุกแล้วนะเพื่อนๆ นี่ ก็น่าจะกินได้นะครับ บางอันก็กินได้นะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ บางอันก็จะกินได้แล้วครับ เราย่างไส้อั่วครับเพื่อนๆ นี่ครับ เราใช้ชีวิตแบบ <laughs> ในรีสอร์ทคนเดียวครับวันนี้ <laughs> เข้าท่าอยู่เพื่อนๆ เข้าท่าอยู่ ใช้ชีวิตคนเดียวเองนะ ก็มีความสุขบ้างเล็กน้อย นี่ โอ้ โอ้ อันนี้มันกัน โอ้ นี่มันกันตก เออ เข้าท่า เข้าท่าอยู่ เข้าท่าอยู่ ซื้ออย่างนี้ก็ดีนะเพื่อน ตะแคงอย่างนี้นะ นี่เป็นตะแคงเก่าแล้วครับเพื่อน เอามาล้างๆ เอามาใช้นะฮะ โอ้ มือเปื้อนเลย อ่ะ เช็ดตัวได้หน่อย เดี๋ยวก็ไปซักผ้า โอ้ เราลองกินลงกันครับ อร่อยไหม นี่ครับเพื่อนๆ เราเอาข้าวเหนียวมาตวยครับ ภาษาพื้นเมืองว่าข้าวนึ่งนะครับเพื่อนๆ เอามากิ๋นเพราะว่าเป๋นจะใดอร่อยก่อครับ อร่อย ว่าลำก่อครับ ลำแปลว่าอร่อยนะเพื่อนๆ นี่ครับ บรรยากาศเนี่ย มันร้อนมากครับ อื้อหือ ลวกปากอะเพื่อนๆ นะฮะ มันลวกปากเราเหลือเกิน ตอนนี้เวลาก็ประมาณเที่ยงวันแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮากิ๋นข้าวนี้แล้วเฮาคงจะไปดูแลเรื่องต้นกาแฟครับ เพราะไอ้เถาวัลย์หรือเครือเขาเนี่ยมาขึ้นต้นกาแฟครับ เดี๋ยววันนี้เราทำงานคนเดียวน่าจะเสร็จไปหลายนะครับเพื่อนๆ ผมจะลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับ ผมกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำเดี๋ยวก็จะไปทำงานต่อนะครับ นี่ก็เก็บบรรยากาศเพื่อนๆ ได้รับชมรีสอร์ทว่าเป๋นจะใดพ่องรีสอร์ทนะครับ อันใดตี้มันฮกต๋านั่นก็คงเป๋นอย่างเตี้ยนะครับ งั้นผมจะทำความสะอาดครับนะครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆ เจ้าของรีสอร์ทบ่มานะครับ ผมก็เป๋นเจ้าของรีสอร์ทแตน <laughs> ลาไปก่อน สวัสดีครับ